สำหรับตอนนี้นะครับส่วนประกอบของแกงกะหรี่หมูคั่วตับก็อยู่ตรงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหมูคั่วตับนี่ก็ผมจะเอามาแทนเป็นแบบแทนเนื้อนะครับเพราะว่าผมไม่กินเนื้อนะครับก็จะได้รสชาติของคล้ายๆกับเนื้อเปื่อยนะครับถ้าเพื่อนๆเคยกินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก็คืออันนี้แหละครับผมจะทำแบบ แบบสูตรแบบเยาวราชนะครับก็คือไม่จัดมากไม่ข้นมากจะเป็นแบบผงใส่ผงกะหรี่แบบรสชาติก็พอดีพอดีครับกินกับน้ำอาจาดครับ เดี๋ยวเราไปเคี่ยวหมูคั่วตับด้วยหางกะทิกันก่อนดีกว่าครับเพราะว่ามันจะเหนียวมากครับ นี่ครับผมหั่นมาเป็นชิ้นพอดีคำแล้วครับแล้วก็จะมาเคี่ยวกับ หางกะทิครับ เดี๋ยวเราต้องเคี่ยวนานๆครับเพราะว่าไอหมูตรงนี้นะมันเหนียวครับ มันจะคล้ายๆเนื้อเปื่อยครับ เนี่ยครับไอหมูคั่วตับเนี่ยครับมันก็จะอารมณ์คล้ายๆกับเนื้อนะครับเนี่ยครับมันก็จะมีเอ็นมีอะไรเหนียวๆอย่างเงี้ยนะครับเหมือนเราทำกินเนื้อเปื่อยครับ จริงๆแกงกะหรี่อันนี้มันจะต้องเป็นไอ้นี่นะครับเอ็นหมูนะครับแต่ตอนนี้เอ็นหมูมันหายากมากก็เลยเอาอันนี้มาแทนครับอร่อยเหมือนกันครับรับรองได้ ตอนนี้นะครับ หมูก็ เริ่มเปื่อยแล้วนะครับผมจะใส่พริกแกงนะครับอันนี้เป็นพริกแกงมัสมั่นนะครับแต่แต่แต่มันใส่กันได้ครับมันใช้ด้วยกันได้ครับแกงมัสมั่นกับแกงกะหรี่ ผมจะใส่พริกแกงไม่เยอะนะครับเพราะว่าจะไม่ให้มันมีรสชาติเผ็ดมากไม่ให้มีรสกลิ่นของพริกแกงมัสมั่นมากนะครับ แล้วผมก็จะใส่ ผงกะหรี่ครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับ และก็จะใส่ฟักลงไปครับ นี่ แกงแบบ แกงกะหรี่แถวเยาวราชแถวคลองถมเลยนะครับ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวรอให้ฟักสุกแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะใส่กะทิครับ ตอนนี้นะครับฟักก็สุกแล้วในระดับหนึ่งนะครับผมจะใส่กะทิลงไปครับสัก ครึ่งขวดนี้ครับ ครึ่งขวดนี้นะครับ ห้าร้อยมิลลิลิตร ตอนนี้ผมจะปรุงรสแล้วนะครับผมขอใส่น้ำมันหอยไปสัก หนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บครับสัก หนึ่งหัวแม่มือครึ่งครับ น้ำปลาครับสักสองช้อนโต๊ะครับ จะไม่ปรุงจัดมากครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกินกับน้ำอาจาดแล้วก็ ซีอิ๊วดำพริกดองอีกครับ ตอนนี้นะครับแกงกะหรี่ของผมรสชาติได้ที่มากแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปตักข้าวกินกันเลยดีกว่าครับไปครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับแกงกะหรี่หมูคั่วตับสูตรเยาวราชนะครับสำหรับใครที่เป็นขาโจขาเก๋าแถว เยาวราชคลองถมนะครับต้องเคยได้ลิ้มรสบ้างนะครับแกงกะหรี่แบบนี้นะครับ มีกุนเชียงมี พริกชี้ฟ้าเขียวเป็นเครื่องแก้มนะครับแล้วก็น้ำอาจาดนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แกงกะหรี่หมูคั่วตับสูตรเยาวราชครับสวัสดีครับ